ผมพูดเสมอก่อนที่ผมจะทำอะไรบางอย่าง ผมจะเปิดโรงเรียนสอน ผมจะฝึกจะขายอุปกรณ์บาร์จะสร้างแบรนด์เหล้า ผมจะเปิดบาร์เพราะฉะนั้นชาตินี้ผมจะไม่มีวันยอมแพ้
จะต้องทำให้สำเร็จ
ใช่ครับจนกว่าผมจะตายครับ ถ้าไม่งั้นผมจะไม่หยุดทำแน่นอน
เทวดาพิสิทธิ์ครับวันนี้เนี่ยผมเป็นเทวดาแล้วเนี่ยรู้สึกคอแห้งเลยครับพี่เห็นบอกว่ามีเมนู signature ห้าเมนูมีอะไรบ้างครับพี่ JOHJAI Review ชีวิตดีมีรีวิววันนี้นะครับโจอี้มายืนอยู่ที่ทองหล่อเลยครับแหมเช้าแบบนี้เนี่ยผมพามาที่บาร์เทวดา หลายคนคงงงว่าทำไมถึงชื่อนี้ ผมเองก็แปลกใจเหมือนกันแต่เขาบอกว่าข้างในเนี่ยมีกิมมิคเป็นป่าหิมพานต์ซึ่งจะมีเทวดาเป็นบาร์เทนเดอร์เนี่ยคอยต้อนรับ พร้อมกับเสิร์ฟน้ำทิพย์ให้ผมได้ลองริมรสและสัมผัสเขาบอกว่าคนที่มีบุญเท่านั้นนะถึงจะได้เข้าไปในเมืองลับแลแห่งนี้นะครับผมนัดพี่สิทธิ์หรือเทวดาพิสิทธิ์เจ้าของร้านไว้เดี๋ยวลองเข้าไปดูเมืองลับแลข้างในกันว่าเป็นยังไงไป โอ้โห อย่างกับอยู่ในวรรณคดี สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เทวดาพิสิทธิ์ใช่ไหมครับแหมผมโจอี้นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยขออนุญาตมาเยี่ยมเยือนบาร์เทวดา แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเทวดาอยู่กันครบหน้าเลย ให้แนะนำเทวดาแต่ละองค์ให้ผมรู้จักได้ไหมครับ
แนะนำตัวเอง
สวัสดีครับผมหมูครับ
สวัสดีครับเทวดาพี่หมู
ครับ
ชุดเท่มาก
ตี้ครับ
สวัสดีครับพี่เทวดาพี่ตี้โอ้โหแต่ละคนเนี่ยครบมากเลยนะพี่นะชุด
จัดเต็มครับวันนี้
ครับผมแล้วก็เทวดาพิเศษเป็นเจ้าของร้านของที่นี่
<laughs> ครับผม
ต้องถามที่มาที่ไปหน่อยเพราะว่าผมก็เคยไปบาร์มาหลายที่มาก แต่ว่าที่นี่เนี่ยถือว่าแปลกที่สุดในชีวิตที่ผมเคยมาเลย
จริงๆ บาร์เทวดาเนี่ยมันมาจากชื่อบริษัทครับ บริษัทเราชื่อบาร์แองเจิล
ครับ อ๋อ
บาร์แองเจิลความหมายของผมคือบาร์เทวดา
ครับ
ประกอบกับช่วงหนึ่งครับของการเปิดบริษัทครับ แล้วก็มีคนหนึ่งอาจารย์ครับเขามาทักบอกว่าน้องเราเนี่ยบุญหมดนะ
เคยครับ
คนเราพอหมดบุญเนี่ยมันทำอะไรก็ไม่ขึ้น แล้วก็สิ่งที่ผมหันกลับมามองตัวเองก็คือเขาทักมาว่าเราไม่เคยสวดมนต์เลยนี่ ผมรู้สึกเห็นถึงปัญหาของทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนั้นผมได้ยินเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมทำอันแรกก็คือผมขับรถไปที่เสาชิงช้า แล้วก็ไปบูชาพระพุทธรูปมารูปหนึ่ง ผมอธิษฐานจิตขอว่า
อืม
ขอให้คนอย่างผมเนี่ยครับสวดมนต์ได้บทใหญ่ๆผมต้องการที่จะสร้างบุญผมต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็
โห
วันนั้นเองคืนนั้นเป็นวันที่ผมอ่ะเริ่มต้นที่จะหันมาสวดมนต์ไหว้พระอย่างจริงๆจังๆไล่คาถาบทใหญ่ๆเลยครับสมัยที่ผมเคยบวชนะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อครับวันที่ผมตั้งสมาธิจริงๆนะครับตั้งแต่บทแรกครับ
ครับ
ผมจะขนลุกสู้ไปหมดถึงหลังหัวแล้วก็เวลาไล่อะไรเงี้ย เราสัมผัสได้ถึง สิ่งที่เปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นผมก็เลยหันมาสวดมนต์แล้วก็ไหว้พระมากขึ้นทำบุญมากขึ้นครับ
ครับ
แล้วก็ชีวิตผมผมว่าเปลี่ยนแปลงมาในทิศทางที่ดี ผมเริ่มบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น อย่างเช่นที่นี่ครับเราก็จะมีความเชื่อเรื่องของพ่อท้าวเวสสุวรรณด้วย
อ๋อ
เราก็เลยมี inspiration ว่าที่เป็นบาร์เทวดาเนี่ยเราก็เลยจะสร้างเป็นสวรรค์ชั้นแรก ภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านหลังนี่ครับจะเล่าถึงป่าหิมพานต์
ครับ โอ้โห
ก็จะมีภาพของท้าวจตุโลกบาลข้างบนมองลงมาเหมือนคอยปกครองให้ที่นี่อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขด้านนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์ครับเทวดาพระอาทิตย์คอยให้แสงสว่างในสวรรค์ชั้นนี้
ครับ อื้อหือ
เมื่อพวกคนผ่านประตูมิติเข้ามาครับก็จะมาสู่ป่าหิมพานต์แล้วมาพบเจอกับพวกเราบาร์เทวดาที่นี่
ครับ เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งแต่ว่าตรงนี้นี่คือใจกลางทองหล่อเลย แต่ว่าผมก็เกิดคำถามครับพี่สิทธิ์มันจะแบบเหมือน contrast กันนิดนึงไหมครับพี่
จากที่ผมสัมผัสลูกค้าผมหลายๆท่านที่มาใช้บริการที่นี่ครับหลายๆคนเนี่ยเป็นสายบุญด้วยซ้ำเขาแค่ใช้เวลาส่วนหนึ่งที่มาผ่อนคลาย
ครับ มาพักผ่อน relax จากความเครียดอะไรอย่างนี้นะ
มาพักผ่อนแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็เราเนี่ยมีรายได้ส่วนหนึ่งครับที่เราตั้งใจจะเอาไป
ครับ
ทำบุญสร้างพระวันที่เราแจ้งลูกค้าไปอย่างนี้ว่าอนุโมทนาบุญด้วยนะครับที่มาใช้บริการที่นี่ครับบางท่านเนี่ยครับกลับมาร่วมบุญกับเราด้วยซึ่ง
ครับ อืม ขอสมทบทุนด้วยเลย
พอสมทบทุนด้วยผมเลยมองว่าที่นี่ครับจะเป็นสถานที่ที่ชวนให้คนที่มาใช้บริการที่นี่
ครับ
หันเข้ามาสู่ทางนี้มากขึ้นนี่คือเป้าหมายของในการเปิดบาร์ของเราด้วยครับ
อืม โอ้โห เทวดาพิสิทธิ์ครับ เห็นบอกว่าก่อนที่จะมาเปิดบาร์เทวดาแห่งนี้เนี่ย พี่เองก็เหมือนเป็นโรงเรียนสอนบาร์เทนเดอร์ แล้วก็มีจำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับบาร์เทนเดอร์ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เป็นยังไงมายังไงครับพี่
ต้องบอกก่อนว่าผมมาเป็นบาร์เทนเดอร์มาประมาณยี่สิบปีละ
นานมาก
นานมากครับ
ครับผม
ปีนี้อายุสามสิบเก้าละ
โอ
ทำมาตั้งแต่อายุสิบเก้า
้ ครับ
ก็เราเป็นบาร์เทนเดอร์มาเราก็มีรายได้พอเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้ประมาณนึงแต่พอเราเริ่มแต่งงานมีครอบครัวเนี่ย
ครับผม อืม
เราเริ่มมองเห็นอนาคตของลูกเราแล้วว่าเราเขาอาจจะมีชีวิตที่ยากลำบากเหมือนผมตอนเด็กผมก็เลยตั้งเป้าหมายที่จะมีกิจการเป็นของตัวเอง
ครับ อ๋อ
สิ่งที่ผม มองเห็นตอนนั้นก็คือผมอยากจะสร้างแบรนด์อะไรสักแบรนด์หนึ่งที่เป็นของคนไทย
ครับ
เราก็เลยอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์เหล้าสักแบรนด์หนึ่งแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้มีเงินทองมากมายเลยครับเราผมยังติดหนี้สินจากการที่แบบแต่งงานมาด้วยสักสามแสน แต่เราอยากจะมีเงินสักก้อนประมาณสองล้านนะครับซึ่งรายได้ของเราเนี่ยครับมันก็พอเลี้ยงครอบครัวแต่ถ้าไม่พอที่จะเก็บสองล้านหรอกตอนนั้นเราก็เลยมองหางานที่จะพอมีรายได้
อืม
สูงประมาณหลักแสนที่จะเก็บเงินได้
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจไปทำงานที่เรือสำราญ ที่อเมริกาครับที่นั่นครับเราก็จะทำงานหนักเนี่ย
อ๋อ อยู่แต่บนเรือเลยใช่ไหมพี่
<coughs> บนเรือสำราญครับอยู่ที่นั่น
ไม่ได้ใช้ตังค์เลยนะ <laughs> บนเรือ
ก็ทำงานหกเดือน
ครับ
ครับทำทุกวันไม่มีวันหยุดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่จะเก็บตังค์ได้อย่างเป็นก้อน
โห ครับ
แล้วรายได้ของเราเนี่ยครับมันมาจากเปอร์เซ็นต์ของการทำงานหนักยอดขาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของเราทำมากได้มาก
อืม อุ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะ
ก็อยู่ที่นั่นใช้ระยะเวลาประมาณสี่ปีครับปลดหนี้แล้วก็มีเงินเก็บมาก้อนหนึ่ง
กลับมานี่เป็นเศรษฐีได้ไหมพี่
ก็จริงๆก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็มากลับมาทำงานเป็น
ครับ
bar manager ที่ฮิลตันสักพักหนึ่งครับแล้วก่อนจะมาเริ่มเปิดบริษัทสร้างแบรนด์เหล้าขึ้นมาครับในชื่อว่า
อืม
Bar Angel นั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าตอนแรกก็ประสบปัญหาครับในเรื่องของหนึ่งเลยครับ เรื่องของโน้ตฮาวของเราก็ยังไม่มีความชำนาญมาก
ครับ
เราไม่มีความเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจเรื่อง branding อะไรต่างๆนานานะครับ
อืม
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราใช้เงินจนหมดเลย ไม่เหลือเลยครับ เราก็เริ่มจะเอารถเนี่ยไปเข้าไฟแนนซ์อีกรอบนึง เริ่มจะหาหมุนเงินอะไรฮะ ประกอบกับช่วงนั้นก็มีคนทักมาว่าบุญหมด เริ่มมีสติขึ้นมาดึงสติขึ้นมาได้ให้เราตอนสมัยคอนที่เราเป็นบาร์เทนเดอร์เนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง เราก็เลยเอาเอกสารที่เรามีเนี่ยมาปัดฝุ่นทำเป็น full course ขึ้นมา เราเคยรับงานบาร์เทนเดอร์โชว์สมัยก่อนครับ
ครับ
เราก็เลยสร้างทีมรับงานอีเวนต์โดยมีเทวดาหมูเนี่ยครับเป็นหัวหน้าทีมในการรับงานนี้
นี่คืออยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรก
ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยฮะ
ตั้งแต่แรก ยอดเลยพี่
แล้วก็ช่วงนั้นเรามีความฝันที่อยากจะนำเข้าสินค้า เราก็เลยเริ่มทยอยนำเข้าสินค้าเข้ามาขาย
อืม ครับ
พอได้มาปุ๊บเราก็มาสร้างแบรนด์ต่อทำเรื่อยๆก็คือเรามีความฝันว่าเราจะไม่ยอมแพ้สักวันหนึ่งเราจะส่งแบรนด์เหล้าไทยเนี่ยออกไปทั่วโลกให้ได้
ครับ อืม
ทุกวันนี้ที่ยังสร้างธุรกิจอยู่ยังต่อสู้อยู่ก็เพราะว่าผมยังต้องการหารายได้ที่ไปต่อเติมความฝัน
เทวดาพิสิทธิ์ครับเห็นบอกว่านอกจากบาร์แห่งนี้เนี่ยมีโรงเรียนสอนการเป็นบาร์เทนเดอร์ด้วย
ที่นี่ครับเราก็จะเปิดเดือนละครั้งเป็น Class of
อืมครับผม
Basic Bartender แล้วก็จะมีสอนเป็นผู้ประกอบการที่ต้องการจะเปิดร้านด้วย
การที่จะเป็นบาร์เทนเดอร์ได้เนี่ยมันยากไหมครับพี่ ฝึกกันนานแค่ไหนกว่าที่เราจะคล่องแคล่วชำนาญโชว์ได้ครับ
จริงๆเป็นบาร์เทนเดอร์จริงๆไม่ยากสมัยก่อนครับการเป็นบาร์เทนเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยคนส่วนใหญ่อาชีพเราไม่ได้เรียนมา สมัยก่อนการเรียนรู้ของเราก็เรียกว่าครูพักลักจำด้วยความที่สมัยก่อนนะออนไลน์มันไม่ได้มีมาก แล้วก็คนที่เขารู้ว่ามันมีที่สอนน่ะ
อ๋อ ก็จะน้อย
มัน ก็จะน้อย แล้วก็องค์ความรู้ที่มีสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นการส่งต่อมาระหว่างรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
อืม ครับ คือพี่สิทธิ์เองเขาจริงๆไม่มีใครรู้นะว่าเริ่มมาจากศูนย์เหมือนกัน แล้วก็ใช้ mindset นี่แหละ ในการพิสูจน์ว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่สิทธิ์กลายเป็นแชมป์บาร์เทนเดอร์ประเทศไทยนะโอ้โห
ใช่ครับ
ยอดแล้วก็ไปแข่งต่างประเทศต่อด้วย
ใช่ครับ
ก็เริ่มมาจากศูนย์เหมือนกันครูพักลักจำพี่สอนน้องมาเรื่อยๆ จนมีทุกวันนี้ได้
ใช่ครับ
เพราะว่าเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้เนาะ
ผมพูดเสมอก่อนที่ผมจะทำอะไรบางอย่าง ผมจะเปิดโรงเรียนสอน ผมจะฝึกจะขายอุปกรณ์บาร์ ผมจะจะสร้างแบรนด์เหล้า ผมจะเปิดบาร์ เพราะฉะนั้นชาตินี้ผมจะไม่มีวันยอมแพ้
จะต้องทำให้สำเร็จ
ใช่ครับจนกว่าผมจะตายครับ ถ้าไม่งั้นผมจะไม่หยุดทำแน่นอน
เห็นบอกว่านอกเหนือจากจะมานั่งดื่มน้ำทิพย์ที่เทวดาเป็นคนปรุงให้ผมแล้วเนี่ย คนที่มาเป็นคนมีบุญเนี่ยที่มาที่ร้านแห่งนี้เนี่ยจะได้ลองใส่ชุดเทวดาเหมือนพี่ๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราก็ที่นี่เรามีความเชื่อได้ว่าคนที่มาที่นี่น่าจะเป็นคนที่มีบุญ เคยได้ยินเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดไหมครับ
เคยได้ยินครับพี่
มันก็จะดึงดูดกลุ่มคนที่มีความคล้ายๆกันเข้ามาหากัน
อ๋อ
คนที่มาคุยกับเราในส่วนส่วนใหญ่นี่นั่งหน้าบาร์ถึงแม้ว่าจะเป็นเหมือนนักเที่ยวเนี่ยครับ
ครับ
แต่ไม่น่าเชื่อครับ เขาเชื่อในเรื่องนี้ แล้วก็เขาก็หันมาทำอะไรบางอย่าง
อืม
แล้วชีวิตเขาก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
อืม แต่ว่าวันนี้เนี่ยได้เป็นเทวดาแน่ๆ ผมขอลองเปลี่ยนชุดหน่อยนะครับพี่เสร็จ
ได้ครับยินดีครับ
หลังจากที่ผมแปลงร่างเป็นเทวดาแล้วนะครับ รู้สึกว่า <coughs> จะเริ่มคอแห้งนะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยบาร์เทวดาแห่งนี้จะมีน้ำทิพย์ที่เป็น ห้า เมนู signature ที่ชื่อเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเมนูนั้นคืออะไรไป เทวดาพิสิทธิ์ครับตอนนี้เนี่ยผมเป็นเทวดาแล้วเนี่ยรู้สึกคอแห้งอย่างไรครับพี่เห็นบอกว่ามีเมนู signature ห้า เมนูมีอะไรบ้างครับพี่
ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมสระอโนดาตก่อนเลยครับ
โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาก มาเป็นสระเลย เมนูพวกนี้เนี่ยคือพี่สิทธิ์เป็นคนคิดเองขึ้นมาหมดเลยครับ
ใช่ครับ ร่วมกับทีมงานนะครับช่วยกัน create ขึ้นมานะครับ
อ๋อ วิธีการทำของพี่เนี่ย ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมันไม่ได้มาง่ายๆเลย มันพิถีพิถันมาก
ครับ ผมว่าปัจจุบันค็อกเทลคือศิลปะ
ศิลปะจริงๆพี่โอ้
ใช่แล้วเราก็พยายามใส่ศิลปะความเป็นไทยลงไปในตัวเมนูเครื่องดื่มของเราด้วย
ไม่กล้าดื่มเลยอ่ะกูไม่สวย มาถึงเมนูที่สองแล้วนะครับ เมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่สิทธิ์
เมนูนี้มีชื่อว่ามณีเมขลาครับ
มณีเมขลา
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องชื่อนี้ครับพี่สิทธิ์
มณีเมขลาเป็นเทพธิดาที่อยู่ประจำมหาสมุทรนะครับ แล้วก็
อ่า
inspiration ของเราเรานำค็อกเทลที่มีชื่อเสียงมากๆครับที่มาจากแถบทะเลแคริบเบียน
ครับ
มาเป็นต้นแบบในการออกแบบเมนูนี้ครับ
อ๋อ
ตัวนี้มีส่วนผสมของ ice ball ครับที่เราทำด้วยที่นี่ครับ แล้วก็ผสมด้วยน้ำมนต์ด้วยใช่เสน่ห์เมตตามหานิยมครับปัดเป่าสิ่งไม่ดี
เออ ไม่ตาม ครับ
นะครับ
มาถึงเมนูที่สามแล้วใช่ไหมครับพี่สิทธิ์
ใช่ครับ
เมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับผม
เป็นวิมานกินรีครับ
วิมานกินรีโหอยากเห็นเลยว่าจะเป็นยังไง
จริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นกินรีฮะที่
ครับ
พอดีว่าอยู่ในป่าหิมพานต์เนี่ยครับก็จะมีทั้งยักษ์คนธรรพ์
อ๋อ
มีกุมภัณฑ์ด้วย ความเชื่อของผมก็คือกินรีตนนี้ครับก็เป็นลูกครึ่งระหว่างยักษ์แล้วก็กินรีก็เลยมีหน้าเป็นยักษ์
ครับ อืม
ผมเชื่อได้ว่าเวลาคนที่เขาต้องการจะพักผ่อนหย่อนใจก็จะไปนั่งอยู่ริมสระถ้าเป็นเหล่าเทวดานะครับเขาก็จะไปนั่งอยู่ที่สระอโนดาตเหมือนกันเพื่อจะผ่อนคลาย
ครับ อ่า มา แค่นั่งมองแค่นี้เนี่ยก็ relax แล้วนะแล้วโอ้โหนั่งดูเครื่องดื่มตัวเองทำไมเครื่องดื่มเราเท่ขนาดนี้วะเนี่ยผ่านไปแล้วสามเมนูนะครับยังเหลือไฮไลท์อีกสองเมนูใช่ไหมครับพี่สิทธิ์นั่นคือชื่อเมนูอะไรครับ
ใช่ครับ มีสุบรรณเหินหนครับ
สุบรรณเหินหน
แล้วก็อาคมวิทยาธร
โอ้โหอาคมฟังดูเหมือนแบบมีการเวทมนต์คาถาต่างๆแน่นอนเลย
ถูกต้องใช่ครับ
เดี๋ยวรอลุ้นเลยโชว์เลยครับพี่สิทธิ์ และนี่คือเมนูสุบรรณเหินหนครับโอ้โห
ครับ
และอีกเมนูหนึ่งนะครับพี่สิทธิ์
เมนูนี้มีชื่อว่าอาคมวิทยาธรครับ มีการใช้เวทมนต์คาถา
ไอ
มาเชื่อมโยงกับตัวเครื่องดื่มค็อกเทลตัวนี้ด้วยครับ
ทานแล้วจะได้อะไรกลับไปบ้างครับพี่สิทธิ์
เสน่ห์เมตตามหานิยมครับ
โอ
กลับ้ไปก็คนรักคนหลง
โอ้โห
นะครับ สาวๆลุมตอมเลย
เอามาสักสิบแก้วเลยครับพี่แก้วนี้นะเท่า
โอเคครับก่อนที่จะเสิร์ฟก็ ต้องทำการปลุกเสกน้ำมนต์นิดนึงครับ
ครับ เฮ้ยโอ้โหเทวดามาให้พรในขนาดนี้เลยนะ รับพรรับพรรับพรโอ้เทวดา
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันตุเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ ครับ
ขลังมากขลังสุดๆสาธุขอบคุณครับ
ร่ำรวยเฮงๆนะครับ สาวรักสาวหลง
สุดท้ายแล้วครับพี่สิทธิ์อยากให้พี่สิทธิ์ได้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมในขณะนี้หน่อยครับ
ก็ ฝากบาร์เทวดาไว้ด้วยนะครับ บาร์ของเราตั้งอยู่ที่อาคาร Liberty Plaza ครับ ชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
ห้องเลขที่หนึ่งหนึ่งสาม อาจจะมองหายากนิดนึง
อืม
แต่ว่าเห็นประตูทางเข้าเนี่ยครับ ที่เป็นเหมือนประตูเข้าวังอะไรบางอย่างครับ
อ๋อ
ที่นั่นคือบาร์เทวดา เมื่อผ่านประตูเข้ามาครับ
ครับ
ท่านจะทะลุเข้าสู่มิติหนึ่งครับ เข้าสู่ป่าหิมพานต์และพบเจอกับพวกเราบาร์เทวดาที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ
อืม ถ้าอยากมาลองสัมผัสแบบนี้มาอุดหนุนกันได้นะครับ ที่บาร์เทวดาแห่งนี้เนี่ยถือว่าอยู่ใจกลางทองหล่อเลยก็ว่าได้ใครนึกไม่ออกก็คือวิบเก่านะพี่นะอ่าก็ลองมาดูถือว่าเปิดประสบการณ์สนุกสนานไปพร้อมกับเมนูที่ไม่เคยได้ลองที่ไหนแน่นอน
ใช่ครับตึกวิทย์
เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้าครับ JOHJAI Review จะพาไปรีวิวที่ไหน ติดตามให้ดี วันนี้โจอี้ขอตัวไปลองชิมเครื่องดื่มก่อนครับ บ๊ายบาย